สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมา ติดตั้งโคมไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำครับ เป็นโคมไฟ Elumen ครับของ EMAUX Elumen Compact Series ครับ เป็นโมเดลที่ใช้กับสระ ไฟเบอร์กลาสสระไวนิลแบบอย่างนี้ครับวันนี้ผมติดตั้งในสระลูกกีตาร์ครับให้ทุกท่านดูครับ ก่อนที่เราจะดูการติดตั้งสระลูกกีตาร์สมบูรณ์แบบครับวันนี้เราดู YouTube วิธีการติดตั้งโคมไฟใต้น้ำนะครับสำหรับสระไฟเบอร์นะครับที่หลายคนรอคอยอยู่นะครับ ผมจะให้ดูทุกขั้นตอนเลยครับติดตั้งง่ายๆเท่านั้นเองครับด้วยอุปกรณ์ที่นะครับทำมาแบบเพื่อสระไฟเบอร์โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะลองดูกันเลยนะครับ โอเคแกะกล่องมาดูเลยครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะ ในกล่องนะครับจะมีตัว น็อตนะครับที่เป็น ตัวที่ขันด้านนอกนะครับ มี O-ring นะครับ ประเกนแบบอย่างนี้ครับ คุณภาพดีแบบนี้2ตัวด้วยกันตัวหนึ่งอยู่ด้านในตัวหนึ่งอยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้เวลาประกอบเข้าไปเราไม่ต้องทาซิลิโคนครับตัวนี้นะมีคู่มือครับการติดตั้งนะครับติดตั้งง่ายๆนะครับแทบจะไม่ต้องใช้คู่มือเลยนะ เปิดมาดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ โคมไฟแบบ Elumen Compact แบบนี้ครับมี3โมเดลด้วยกันนะครับแบบที่เป็น RGB คือเลือกสีได้ นะครับโดยรีโมทแล้วก็แบบที่เป็นแสง warm white ครับตัวนี้แสง warm white ครับหน้าก็จะออกจะเป็นแสง warm white แล้วก็อีกโมเดลหนึ่งเป็น cool white นะครับหน้าจะออกขาวๆกว่านี้นะ ผมชอบสไตล์ที่เป็นงาน warm white แบบนี้ผมก็ทั้งสระว่ายน้ำลูกกีตาร์ตัวนี้ครับผมจะให้เป็น warm white ทั้งหมดเลยในสระนี้เราติด8โคมด้วยกันเดี๋ยวมาดูกันโดยละเอียดเลยนะครับเอาล่ะเราได้ดูส่วนประกอบองค์ประกอบต่างๆที่มาเรียบร้อยนะครับ เวลาติดตั้งนะครับเดี๋ยวทีมงานครับเดี๋ยวเราวัดระยะใช้ตลับเมตรวัดระยะแล้วก็ mark ว่าเราจะเอาจุดไหนนะครับ เวลาติดตั้งไม่ต้องให้ลงลึกมากครับถ้าเป็นระบบ skimmer แบบอย่างนี้ครับมีเทคนิคนิดนึงครับ skimmer ปกติแล้วนะครับ น้ำเราจะรักษาอยู่ประมาณนี้ครับไม่เต็มนะครับพอไม่เต็มเนี่ยเวลาที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับโคมไฟมันจะต้องอยู่ใต้น้ำครับนะต้องอยู่ใต้น้ำ ต่ำลงไปใต้น้ำแบบอย่างนี้ครับไม่ให้อยู่สูงกว่านะครับ ให้อยู่ใต้น้ำนะครับก็จะสวยงามนะครับ ระยะก็พอประมาณตามที่เรากำหนดได้เลยครับให้มันต่ำกว่าระดับน้ำนะฮะโอเคเดี๋ยวทีมงานเราวัดระยะแล้วก็เจาะด้วยโฮซอครับถ้าตัวนี้ครับเราจะ จากขอบนะครับขอบสระด้านบนนี้ลงมาประมาณ32เซนครับเป็น center ที่เราจะใช้ในการเจาะครับ เจาะได้เลยครับ อันนี้ mark เสร็จเรียบร้อยครับ จิ้มลงไปนะครับ โอเค ไฟเบอร์กลาสหนาๆแบบนี้ครับเจาะเป็นรูนะครับ วงแบบนี้เวลาติดตั้งครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับโอเคนะครับตัวนี้นะครับเราก็แกะสายไฟออกแล้วก็ ร้อยเข้าไปครับตัวนี้ง่ายๆเท่านั้นเองครับ นี่ครับ O-ring มาด้วย2ตัวนะครับร้อยเข้าไปก่อนตัวแรกครับอยู่ด้านใน นะครับ อันนี้คือด้านในครับเราใส่ O-ring เข้าไปเรียบร้อยครับตัวนี้นะก็จะกันน้ำซึมจาก นะครับด้าน ในออกไปด้านนอกนะครับตัวนี้ แล้วก็สายแล้วก็ร้อยออกไปข้างนอกเลยครับตัวนี้ ง่ายๆเท่านั้นเองครับง่ายดายมากครับ ตัวนี้ได้ทั้งไวนิลแล้วก็ไฟเบอร์กลาสนะครับ สายที่ทรงที่เป็น plate แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับ เช็ดพื้นที่ให้เรียบนะครับปกติก็เรียบอยู่แล้วนะ ก็จัดเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ถ้าเราจะเก็บด้วยซิลิโคนนิดนึงก็ได้ครับเพื่อความสวยงามนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่โค้งหน่อยก็จะมีช่องว่างนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวด้านนอกเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันครับด้านนอกเราก็ใส่ O-ring เข้าไปครับแล้วก็ใส่ตัว น็อตที่เป็นแปดเหลี่ยมแบบอย่างนี้ครับใส่เข้าไปครับ แล้วก็ ครับ ขันเข้าไปให้ตึงครับตัวนี้ง่ายๆเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราใช้ประแจขันเพิ่มนะครับตัวนี้ แบบนี้เราไม่ต้องใส่ ซิลิโคนนะครับตัวนี้ โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ทั้ง8โคมนี้ผมก็จะใช้เป็นสวิตช์ on off เดียวกันครับตัวนี้นะครับนี่คือการติดตั้งโคมไฟนะครับแบบ สำหรับสระไฟเบอร์กลาสครับวันนี้เราติดตั้งใน โคมในสระรูปกีตาร์ครับเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับโมเดล ตัวนี้ Elumen ครับ E-Compact สวยๆแบบอย่างนี้ครับเทคนิคง่ายๆแบบอย่างนี้ครับ ถ้าใครที่มีสระไฟเบอร์หรือสระไวนิลที่สามารถเจาะเป็นรูแบบนี้ได้ก็ติดตั้งแบบอย่างนี้ง่ายๆได้เลยครับวันนี้ผมพิชาต้องจากลาไปก่อนครับกับเคล็ดลับดีๆในการติดตั้งโคมไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำนะครับแบบที่ใช้กับนะครับสระไฟเบอร์กลาสครับ เป็น ร่วมรายการวันนี้เป็น EMAUX E-Compact ครับ Elumen E-Compact แบบแสง warm white ครับ วันนี้ต้องจากลาไปก่อนฝากติดตามตอนต่อไปครับเวลาที่ติดตั้งเสร็จนะครับ เราเปิดใช้สระแล้วก็เปิดไฟสวยๆนะครับใน EP 2 ของการติดตั้งโคมไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำแบบ ไฟเบอร์กลาสครับวันนี้จากลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ